เมื่อไอ้หนุ่มสุดเหงาตามไปจีบสาวบนดาวอังคาร กูละนับถือความพยายามของมึงจริงๆ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Moonshot แต่ถ้าคุณไม่อยากนั่งเหงาระหว่างดูสปอย ผมขอแนะนำหอยลายอบกรอบตาปุ้มปุย มีทั้งรสดั้งเดิมที่หอมกรอบอร่อยแบบลงตัว หรือจะเป็นซองสีเหลืองรสกระเทียมหอมเตะจมูก อย่ารอช้ารีบออกไปคว้ามากินกันได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเด้อและพระเอกของเราจะได้สาวดาวอังคารมาเป็นเมียหรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับวอลพ่อหนุ่มที่ใฝ่ฝันอยากจะไปอยู่บนดาวอังคาร เพราะดูเหมือนโลกของเราตอนนี้ มีมหาเศรษฐีหนุ่มที่สามารถขึ้นไปสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารได้เรียบร้อยแล้ว เขาก็พยายามอัดคลิปตัวเองเพื่อสมัครงาน บอกว่าทำได้หมดจะให้ไปล้างส้วมเขาก็ยอม แต่ถึงแม้เขาจะพยายามสมัครไปเกือบจะ 40 ครั้ง ก็ไม่มีวี่แววว่าไอ้บักวอลมันจะได้รับเลือก เขาก็เลยต้องจมปลักเป็นพนักงานร้านกาแฟอยู่ที่มหาลัย แถมหัวหน้าของเขาก็ไม่ใช่คนแต่เป็นหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าแกรี่ อีกทั้งดวงความรักของวอลนั้นก็ดูเหมือนจะแย่พอกัน สนใจสาวคนไหนหัวหน้า AI ก็คำนวณโอกาสจีบติด ก็มีไม่ถึงครึ่งไอ้บักวอลก็เลยแห้วแดกอยู่ร่ำไป คืนนั้นวอลก็มาที่งานปาร์ตี้ที่บ้านหลังหนึ่ง พยายามจะจีบสาวแต่อีสาวก็ไม่คุยด้วย และสาวเจ้าของบ้านนั้นก็คือสาวโซฟีคนนี้ โซฟีมีแฟนที่คบกันมา 8 ปีอย่างไอ้เควิน ที่ตอนนี้ตามครอบครัวของเขาขึ้นไปอาศัยอยู่บนดาวอังคาร ทั้งคู่ก็เลยมีความสัมพันธ์แบบระยะทางไกล อีกเพียง 9 เดือนพ่อแม่ของเควินก็จะหมดสัญญางาน และทั้งคู่ก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันที่โลก และขณะที่โซฟีคุยกับเควินอยู่นั้น ไอ้วอลมันก็เดินหาห้องส้วมแล้วก็มาเข้าห้องผิดแต่มันก็ต้องตื่นเต้นเมื่อได้เห็นคนที่โทรวิดีโอคอลกลับมาจากดาวอังคาร นี่มันความฝันกูจะชัดกูเลยขอสาระแนดูซะหน่อย โซฟีหันไปเห็นก็ตกใจว่ามึงเป็นใครอะเนี่ย แถมไอ้วอลมันยังพลาดไปทำข้าวของเธอเสียหาย โซฟีก็เลยโมโหรีบไล่มันออกไปจากห้อง จากนั้นไอ้วอลมันก็เดินเซ็งๆมาอยู่ที่ระเบียง จะไปจีบสาวคนหนึ่งเข้าแต่เธอก็เมาจนพูดไม่รู้เรื่อง ตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะของสาวคนหนึ่ง ที่ตลกไอ้บักวอลเพราะมันโดนสาวปฏิเสธ เธอก็บอกว่าเธอนั้นชื่อจินนี่ วอลก็จำเธอได้เพราะว่าตอนปีหนึ่งเธอเคยเรียนด้วยกัน จินนี่บอกว่าเธอกำลังจะย้ายออกจากเมือง และดูเหมือนปาร์ตี้นี้จะเป็นปาร์ตี้สุดท้ายของเธอแล้ว วอลก็เลยบอกว่างั้นดีเลยเธอ เรามาใช้ค่ำคืนสุดท้ายด้วยกันจะดีไหม ทั้งสองคนก็เลยไปเดินเล่นคุยกัน ก็จะได้เห็นว่าสภาพของโลกตอนนี้ เต็มไปด้วยขยะและดาวกำลังจะตาย ทั้งคู่ก็คุยกันถูกคอจนเกือบจะเช้า จนจินนี่ก็ได้รู้ว่าความฝันของไอ้บอลนั้นก็คือขึ้นไปอยู่บนดาวอังคาร เขานั้นมีนิสัยชอบการประจนภัย ตอนนั้นเองก็ถึงเวลาที่จินนี่ต้องกลับไป และทั้งสองคนก็ได้จูบลากัน จินนี่บอกกับวอลก่อนจะจากไปว่า ถ้ามีโอกาสมาที่ดาวอังคารก็อย่าลืมโทรหาฉันล่ะ ไอ้วอลจึงได้รู้ว่าเธอไม่ได้ย้ายบ้านเธอเล่นย้ายดาวกันเลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นจินนี่กับวอลก็จีบกันผ่านโปรแกรมแชทเรื่อยมา1 เดือนหลังจากจินนี่จากไป โปรแกรมรับสมัครงานบนดาวอังคารก็กำลังจะปิดลง แต่ดูเหมือนไอ้บักวอลมันก็จะโดนปฏิเสธอีกตามเคย คอลเซ็นเตอร์ก็บอกว่าเสียใจด้วย แต่เรายังมีที่นั่งว่างสำหรับผู้ซื้อปกติ ราคาตั๋วไม่แพงหรอกใบละเกือบ1 ล้านเหรียญวอลคิดในใจกูจะเอาที่ไหนมาให้มึง หลังจากนั้นวอลก็มาทำงานที่ร้านกาแฟตามปกติ หุ่นยนต์แกรี่หัวหน้าเขาก็บอกว่า สาวโต๊ะนั้นนั่งสังกะตายน้ำตาไหลมา5 ชั่วโมงแล้ว ถ้าเธอไม่สั่งอะไรกินก็ให้วอลไล่ออกไปจากร้าน วอลก็เลยเอากาแฟถ้วยหนึ่งไปให้เธอ บังคับให้เธอจ่ายตังค์บอกถ้าไม่ซื้อหัวหน้าเขาให้มาไล่ออก เธอก็จำไอ้บักวอลได้ว่ามึงนี่แหละที่ทำข้าวของบ้านกูเสียหาย วอลก็ยังมีน้ำใจถามว่าเธอมานั่งร้องไห้ทำไมล่ะชี โซฟีก็เลยบอกว่าแฟนเธอเพิ่งได้งานใหม่ที่ดาวอังคาร จากตอนแรกอีก1 ปีจะกลับตอนนี้มึงจะกลับชาติหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ วอลที่ดูเหมือนจะเข้าใจเธอก็เลยไปชวนเธอคุย เทเหล้าลงไปในกาแฟผสมให้เธอแดกย้อมใจซะด้วย วอลก็บอกเธอว่าแฟนผมก็อยู่บนดาวอังคารเหมือนกัน ถ้าจะมีใครเข้าใจคุณก็ผมนี่แหละ จิบเหล้ากันเข้าไปนิดแหมคุยกันลื่นเลยตอนนี้รู้ตัวอีกทีก็เล่นซะดึก โซฟีบอกกับวอลว่าคู่ของเธอนั้นคบกันมา 8 ปี วางแผนไว้ว่าห่างกันปีเดียว พอเขากลับมาที่โลกทั้งคู่ก็จะเปิดบริษัทร่วมกัน ส่วนไอ้วอลนั้นก็โกหกเธอว่ามันคบกับจินนี่มาตั้งแต่ปีหนึ่ง มันไม่กล้าบอกความจริงว่ากูเพิ่งเจอกันวันเดียวก่อนที่เธอจะไปดาวอังคาร วอลก็ถามเธอว่าถ้าเธอคิดถึงเขามากทำไมไม่ซื้อตั๋วขึ้นไปหาเขาเลยล่ะ โซฟีก็บอกเงินกลัวมีแต่กูกลัวความสูง ยิงให้เธอขึ้นจรวดยิงไปบนอวกาศนี่ไม่ต้องพูดถึงอะไรเยี่ยวแตกพอดี แต่วอลก็พยายามบอกว่าถ้าผมเป็นคุณและผมซื้อตั๋วไปแล้ว จะมาทนเหงาทนเศร้าอยู่แบบนี้ทำไม เธอได้ฟังคำพูดของวอลก็ดูเหมือนว่าเธอจะคิดได้ หยิบแท็บเล็ตขึ้นมากดซื้อตั๋วราคาเกือบ1 ล้านเหรียญทันที วอลละได้แต่อิจฉาค่าบัตรรถไฟฟ้า 3,000 กูยังว่าแพง ต่อมาคืนนั้นขณะที่วอลเอาขยะไปทิ้งหน้าร้าน จินนี่สาวสวยก็ได้ส่งข้อความวิดีโอมาหาเขา โชว์ให้เห็นแมวตัวหนึ่งที่แอบขึ้นยานมาพร้อมกับสัมภาระ ไอ้วอลดูจบก็ดูเหมือนจะมีไอเดียอะไรบางอย่าง มันจัดการเก็บข้าวของแล้วก็บอกลาแกรี่หัวหน้าของมัน วันต่อมาเราก็จะเห็นว่าน้องโซฟีเตรียมตัวมาอย่างดีกำลังจะไปขึ้นบิน ตอนนั้นไอ้บักวอลก็ตามเธอมา ขอร้องกับเธอว่าช่วยเหลือเขาสักครั้ง ช่วยบอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นญาติเธอ เขาแค่อยากจะเห็นกระสวยอวกาศใกล้ๆสักครั้งหนึ่งก็พอ โซฟีทนความเล้าหรือของมันไม่ไหว ก็เลยยอมให้วอลนั้นตามเข้ามาด้วย จากนั้นวอลก็เดินมาส่งเธอที่หน้าประตู gate มอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับเธอก่อนจะบอกลากัน เธอก็เดินไปขึ้นยานส่วนไอ้วอลนั้นก็เริ่มทำตามแผน มันแอบลักลอบเข้ามาในห้องขนส่งสัมภาระ แล้วก็แอบเข้าไปอยู่ในกระเป๋าที่จะถูกส่งขึ้นไปพร้อมกับยาน โซฟีเปิดของขวัญดูก็เห็นว่าเป็นตุ๊กตารูปโลก ยานก็เริ่มนับถอยหลัง 10 วิที่จะยิงปล่อยตัว จากนั้นจรวดก็ถูกยิงขึ้นสู่อวกาศ โซฟีก็ตื่นเต้นมากถึงขนาดขยี้ตุ๊กตาเละคามือ ทั้งคู่ก็มาอยู่บนยานหลักที่จะเดินทางไปสู่ดาวอังคาร และดูเหมือนไม่รู้ว่าพรหมลิขิตหรือเวรกรรมทำให้เธอได้มาเจอกับไอ้วอลอีกครั้ง เธอก็จับได้ว่ามันแอบขึ้นยานมาโดยไม่ได้รับอนุญาต โซฟีโมโหเป็นอย่างมากที่มึงนั้นหลอกใช้กู แต่เธอก็ไม่อยากติดร่างแหไปด้วย เธอก็เลยบอกให้ไอ้วอลนั้นมาแอบอยู่ในห้องเธอ ห้ามออกไปเดินเพ่นพ่านแล้วเดี๋ยวกูจะเอาอาหารมาให้ แต่แล้วตอนนั้นทั้งคู่ก็ได้เจอกับกัปตันทาท่า กัปตันที่จะขับยานสุดหรูลำนี้ไปดาวอังคาร ไอ้วอลมันก็เลยโกหกเธอว่ามันชื่อเควิน เป็นแฟนของอีน้องโซฟีนี่เอง หลังจากนั้นโซฟีก็พาวอลไปหาเอิร์ลเจ้าหน้าที่ที่จะทำบัตรใหม่ให้กับเขา ตอนแรกเอิร์ลก็ไม่เชื่อว่าไอ้วอลนั้นคือเควิน แต่โชคยังดีที่โซฟีนั้นเป็นสาว IQ สูง เธอเลยเสนอตัวซ่อมหุ่นของไอ้เอิร์ลให้ ไอ้เอิร์ลก็ดีใจกูซ่อมตั้งนานแล้วซ่อมไม่หาย เขาก็เลยทำบัตรใหม่ในชื่อเควินให้กับวอล จากนั้นไอ้วอลมันก็สนุกใหญ่นึกว่าตัวเองนั้นรอดแล้ว ชวนโซฟีไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อแก้เบื่อ จะชวนเธอไปเดินท่องในอวกาศ แต่โซฟีก็บอกมึงจะบ้าเหรอกูกลัวความสูง พวกเขาต้องอยู่บนยานลำนี้อีก1เดือนกว่าๆ และวันเวลาที่ผ่านไปทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆ ไปไหนมาไหนก็ต้องตัวติดกันตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะชอบขี้หน้ากันหรอกแต่กลัวคนจับได้ วันต่อมาโซฟีก็จับได้ว่าไอ้วอลมันแอบใช้คอมพิวเตอร์ของเธอ ซึ่งเสี่ยงต่อการจะโดนจับได้ เธอก็บ่นไอ้วอลใหญ่แต่วอลก็บอกก็กูเหงา เธอเล่นทิ้งฉันที่อยู่ในห้องนี้ไม่ยอมให้ออกไปไหน ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันวอลก็บอกว่าโซฟีนั้นไม่เป็นตัวของตัวเอง เธอนั้นมัวแต่วิ่งไล่ตามเควิน และยอมทิ้งความฝันของตัวเองเพื่อมาอยู่กับเขาที่ดาวอังคาร วอลหงุดหงิดมากขอตัวไปหาไอติมแดกก่อนก็แล้วกัน โซฟีก็ตามมาทั้งคู่ก็ขโมยไอติมเอิร์ลไปแดก ทั้งคู่ก็ไปนั่งกินไอติมกัน เราก็จะเห็นว่านิสัยของโซฟีเป็นคนที่เคร่งครัดกับตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ ส่วนไอ้วอลนั้นเป็นคนที่ทำอะไรตามความรู้สึกไปเรื่อย ขอแค่ได้ประชนภัยก็พอ ทั้งคู่มองกลับไปที่โลก และได้แต่เฝ้าถามตัวเองว่านี่เป็นทางเลือกที่ถูกต้องแล้วหรือยัง วันต่อมาที่ห้องบรรยายความรู้เกี่ยวกับดาวอังคาร วันนี้ศาสตราจารย์ที่จะมาบรรยายก็เกิดป่วยมาไม่ได้ แต่แล้วตอนนั้นพิธีกรก็บอกว่า ในที่นี้เรายังมีนักวิทยาศาสตร์ผู้เก่งกาจอีกหนึ่งคน เพราะเธอได้ไปอ่านงานวิจัยของไอ้เควิน ความซวยก็ตกอยู่ที่วอลแล้วสิครับ เขาที่ปลอมตัวเป็นเควินก็เลยต้องขึ้นไปพูด ตอนแรกวอลก็พูดไม่ออกกึกกึกกักกักแต่แล้วเขาก็ใจเย็นลงและนึกถึงคำพูดของโซฟีที่เธอบอกว่าพวกเรานั้นพยายามจะผลักดันตัวเอง เพื่อไปอยู่ในที่ที่ทุกคนนั้นบอกว่าดี โดยที่พวกเราไม่เคยถามตัวเองเลยว่า สิ่งที่ตัวเราต้องการจริง ๆ นั้นคืออะไร ถึงแม้คำพูดของวอลจะไม่เกี่ยวกับงานวิจัยเลยแม้แต่น้อย แต่มันก็ซึ้งกินใจผู้คนที่อยู่บนยาน จนแล้วจนรอดเขาก็รอดจากสถานการณ์นั้นมาได้ คืนนั้นบนยานก็มีงานปาร์ตี้ฉลองการแต่งงาน ทั้งคู่ก็ไปฉลองกันอย่างสนุกสนาน อีกทั้งยังเป็นวันเกิดของโซฟีอีกด้วย วอลก็เลยเอาเค้กก้อนเล็กๆมาให้กับเธอ และได้รู้ว่าพ่อแม่ของโซฟีนั้นตายตั้งแต่เธอยังเด็ก ครอบครัวของเควินนั้นรับเธอไปอยู่ด้วย วันเกิดทั้งทีโซฟีก็บอกอยากจะทำอะไรแปลกใหม่ วอลก็เลยจัดให้พาเธอมาเดินท่องอวกาศ ตอนแรกเธอก็กลัวฉี่แทบแตก แต่แล้วก็เพราะพ่อหนุ่มวอลนี่แหละ ที่ทำให้เธอได้ชนะความกลัวของตัวเอง ได้ออกไปดูวิวดาวอังคารด้วยกัน หลังจากที่ทั้งคู่กลับเข้ามาในยาน ตอนนั้นก็ดูเหมือนสัญญาณฉุกเฉินก็จะดังขึ้น ดูเหมือนว่าจะมีวัตถุปริศนาพุ่งชนยาน กัปตันก็สั่งให้ทุกคนนั้นอพยพไปอยู่บนสถานีอวกาศ ตอนนั้นโซฟีก็ได้มาบอกกับวอลว่า ทันทีที่เขาเอาบัตรของเควินไปสแกนบนสถานีอวกาศ ทุกคนก็จะรู้ว่าเควินตัวจริงนั้นอยู่บนดาวอังคารอยู่แล้ว เธอก็เลยบอกให้วอลนั้นปีนเข้าไปหลบในห้องเก็บสัมภาระ ทั้งคู่ก็เลยปีนเข้าไปหลบอยู่ในนั้นด้วยกัน บรรยากาศเป็นใจทั้งคู่ก็เกือบจะจุ๊บกันซะให้แล้ว แต่ทั้งคู่ก็เบรกตัวเองไว้ได้ก่อน ต่อมาเควินตัวจริงก็โทรมาหาโซฟี และได้เห็นว่าตอนนี้เควินได้เตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆไว้ให้กับเธอ ครอบครัวของเขาได้เตรียมห้องนอนเล็กๆไว้ให้ พร้อมกับอุปกรณ์งานวิจัยที่เธอจะได้ทำ thesis ของเธอต่อ ตอนนี้โซฟีก็สับสนในตัวเองเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายเธอก็เลือกที่จะกลับไปบอกวอลว่าเธอไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้ต่อไปแล้ว คนรักของเธอรออยู่ที่ดาวอังคาร มันเสี่ยงเกินไปที่เธอจะโดนจับไปพร้อมกับเขา สุดท้ายทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน วอลก็เผลอหลุดปากความจริงออกมา ว่าจริงๆแล้วเขาเพิ่งพบกับจินนี่แค่วันเดียว ก่อนที่เธอจะเดินทางมาที่ดาวอังคาร โซฟีก็โกรธเขามากที่รู้สึกว่าเธอนั้นถูกหลอกใช้มากขึ้นไปอีก สุดท้ายโซฟีก็จากไป และยานก็ได้เดินทางมาถึงที่ดาวอังคาร วอลที่แอบอยู่ในห้องสัมภาระก็ไปไม่รอด โดนจับได้และรู้ว่าตัวจริงของเขานั้นเป็นใคร โซฟีได้พบกับเควิน และเขาก็ได้พาเธอกลับไปที่บ้าน ถึงแม้ครอบครัวของเขาจะต้อนรับอย่างอบอุ่น แต่ดูเหมือนเธอก็ยังสงสัยว่านี่มันใช่สิ่งที่เธอเลือกหรือเปล่า ส่วนทางด้านไอ้บักวอลที่ถูกจับตัวอยู่นั้น คนที่มาเยี่ยมเขาก็คือสาวจินนี่ เธอมาพร้อมกับเจ้าแมวที่แอบขึ้นยานมา และได้มาบอกความจริงกับวอลว่า ตอนนี้เธอมีแฟนใหม่แล้ว เธอไม่คิดว่าการเจอกันแค่คืนเดียว จะทำให้บักวอลนั้นถ่อมาหาเธอที่ดาวอังคาร วอลก็ต้องยอมรับความจริง และจินนี่ก็จากไปฝากแมวไว้ให้เขาเลี้ยงแก้เหงา ทางด้านโซฟีคืนนั้นเธอก็จะได้รู้ว่าเควินนั้นอยากให้โซฟีนั้นทำงานอยู่ที่นี่กับเขา ต่อมาไอ้บักวอลที่ถูกขังตัวอยู่นั้น ก็ดูเหมือนจะมีใครคนนึงปล่อยเขาออกมา ให้เขาเดินไปตามทางและมาถึงห้องของโควีมหาเศรษฐีหนุ่มเจ้าของอาณานิคมดาวอังคารแห่งนี้ โควีบอกกับวอลว่าเขาเห็นวอลตั้งแต่แอบเข้ามาในห้องสัมภาระแล้ว แต่วอลนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนเห็นตัวเองตอนหนุ่มๆ อีกทั้งตอนนี้เรื่องราวการแอบขึ้นยานมาดาวอังคารของวอลก็ได้ถูกเผยแพร่ขึ้นบนดาวโลก กลายเป็นข่าวดังกลายเป็นกระแสไวรัลไปเรียบร้อย ตอนแรกเหล่าคณะกรรมการก็จะส่งตัวเขากลับไปที่โลก แต่ในเมื่อเรื่องมันบานปลายขนาดนี้ เรื่องราวของเขาได้จุดประกายความหวังของคนธรรมดา ที่ยอมทำทุกทางเพื่อความฝันของตัวเอง โควีจึงเสนองานให้วอลมาทำงานเป็น brand ambassador บักวอลก็ดีใจกูรีบเซ็นอย่างไว สุดท้ายวอลก็สมใจอยากได้อาศัยอยู่บนดาวอังคาร เขาได้ออกไปประจนภัยตามที่ต่างๆ สลับกับการทำงานให้กับโควีแต่ดูเหมือนเมื่อความฝันของเขาเป็นจริงแล้ว มันกลับไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาหวังไว้ และดูเหมือนตอนนี้เขาจะรู้แล้วว่า สิ่งที่ใจจริงของเขาต้องการนั้นคืออะไร คืนนั้นเควินก็ได้มาถามโซฟีว่าเธอจะพร้อมเริ่มทำงานกับทีมเขาเมื่อไหร่ เควินบอกให้โซฟีนั้นเลิกทำ thesis ของเธอซะ เพราะว่าตอนนี้เธอมีงานจริงๆรออยู่แล้ว แต่โซฟีที่อยากจะทำ thesis ของเธอ เพื่อทำให้โลกกลับมาน่าอยู่อีกครั้ง ก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เควินพูด และดูเหมือนตอนนี้เธอจะเข้าใจแล้ว ว่าตอนนี้ความฝันของเธอและเขานั้นมันอยู่คนละทาง ต่อมาคืนนั้นก็มีงานปาร์ตี้วอลก็ได้กลับมาเจอกับโซฟีอีกครั้ง เขาขอโทษเธอในเรื่องต่างๆที่ทำผิดไป แถมยังบอกว่าตอนนี้น้องจินนี่นั้นหนีไปมีผัวใหม่เรียบร้อยวอลได้มอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้กับเธอ คืนนั้นเธอกลับมาเปิดดูก็ต้องยิ้มแฉ่ง เพราะดูเหมือนวอลจะเข้าใจความฝันที่เธอต้องการทำและดูเหมือนว่าแม่ของเควินก็จะรู้ว่าโซฟีนั้นรู้สึกยังไง เธอบอกกับโซฟีว่าไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน พวกเราก็ยังเป็นครอบครัวของเธอเสมอ สุดท้ายโซฟีก็ตัดสินใจคุยกับเควิน ทางด้านไอ้บักวอลก็ได้มาคุยกับโควีเขามีโปรเจกต์ประจนภัยครั้งใหม่ ที่จะส่งวอลเดินทางไปในอวกาศ เพื่อจะส่งให้วอลไปอยู่บนดาวเคราะห์น้อยเพียงคนเดียว วอลตัดสินใจที่จะโทรคุยกับโซฟีเป็นครั้งสุดท้าย แต่ระบบก็บอกว่าโซฟีจะไม่อยู่บนดาวอังคารนี้แล้ว เธอได้ขึ้นไปบนยานที่จะยิงตัวกลับสู่โลก สุดท้ายยานของโซฟีก็ได้ปล่อยตัวออกจากดาวอังคาร และที่นั่นเองเธอก็ได้เจอกับไอ้วอลที่แอบขึ้นมาบนยานอีกครั้ง เขาได้แอบขึ้นมาบนยานและละทิ้งภารกิจ เขาได้บอกกับโซฟีว่าเขาตัดสินใจตามเธอกลับมา เพราะว่าการประจนภัยของเขาไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงต่อไป แต่มันคือการที่เขาจะได้ทำความรู้จักกับเธอ และแล้วทั้งสองคนก็ได้จูบกัน และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Moonshot บางครั้งการประจนภัยก็ใช่ว่าจะต้องเอาตัวออกเดินทางเสมอไป แต่การที่เรียนรู้และพยายามเข้าใจความรู้สึกของตัวเองก็นับว่าเป็นการประจนภัยแบบหนึ่งได้เหมือนกันสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Moonshot ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2022 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.6 คะแนน สุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate สมทบทุนค่าตั๋วไปดาวอังคารเผื่อว่าอีลอนมัสก์จะเปิดขายตั๋วก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮาวมีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา